ดีบ่แม่พี่น้องอันนี้คือกระบวนการเอถาหักถาป่ามาแต่ไทยเน,ะน,นะานะทางบ้านไผ่มังพรแขงสวัสดิ์น,นักเกตพาผีผาน้องหลอกเบิ่งลูกๆหลานหนักเฮียนเตรียมโตพากันตืกก่นเต้นบ่ได้ณค้องง่ายซาบัดไผ่ซาบะมีแต่คนงามๆแฉดัา ตะโปร่งงามๆน้องๆลุกลาลันจะเท่านี้ไปไซเด้อพี่น้องเด้อตาเบิ่งคนบ้านไผ่มีตะโกนงามๆลูกหลานๆตื่นเต้นตื่นเต้นแห้งแล้วเพราะว่ารถมาแล้วหล่นฮะกามาฮอดโอ้ยสบายดีเด้ออ้าสบายดีชาวบ้านไผ่ออกมาแล้วมาเบิ่งพี่น้องวันหน่อยหรือหร่อยๆเน,นาะ มาแต่ไทยขบวนกำลังแห่มาแล้วเอากะมันแดดเขาก็เลยถาหักที่นี้ <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่นอ้องอามาาพี่นอ้องมามาปลาเจ็ดปลูกับพริกเห็นว่าผักป่ากะใส่เงินบาทเลยเนาะนาง ดาวเอลดีนะพี่น้องเนาะเป็นมาเขาตอนหับเป็นได้ละจังใบเลยมาปั้นหางเด้อเด้อพี่น้องเครื่องได้สั่งเครื่องก็มาสบายดีเด้อคนงันอันนี้มาเตรียมโตตอนหับเนาะพี่น้องเนาะโอ้ปลาทูถ้ามาขากแทถอันนี้ขักลายขักลายผาป่ามาแล้วผาป่ามาแล้วโดย แล้วพี่น้องมาหอดแล้วเนะเาะปลปาสวัสดีสวัสดีค่ะเอลีค่ะเอลีพี่น้องมามามาเบิ่งปลาทางหลังทางหลังอันนี้สบายกใคเห็นแล้วก็ดีใจนะพี่น้องเนาะดีใจแฮ่ดีใจแฮ่ปลามาหอดแล้วพี่น้อง mm uh. 啊。 ทะไม่แอลดี่แกเจใส่ไปเลยฟาทอาเต้นเลยอต้นครับขอมาทางไงนี่ส่วเราเจนี่เป็นคนไทยนะพี่นักบอลแจมันได้โอกาสได้มากมือวสก็มาใส่เต็มที่นครับ นาปาแซ่คนละอแลวเเห็นแล้วก็ดีใจแทนทุกคนเนี่ยมันกางกินไกินนามามาคีแล้วพี่น้องกนาบิรนก้อนค่ะอ่ดเล่มาเบิ่งมาเบิ มาบัลล้านมาจากพุูนเนาะพี่น้องเนาะมาจะทำงานอาจอยู่ในบรรยากาศแน,น่นแหนับตาเขอยากไลฟ์ก็แล้ซึ่งพี่น้องเป็นกับเจ้ามาหักล,ลูกหักหลานกับเจ้าลังกาดีใจน,นับกระเป๋าเลยมาวันนี้รถไปเสียเป็นเฮ่เฮ้ยโอเลฮวนโดนเนาะโอ้หลายแหล่ะเอาจนเข่าลงป้าสมนหลอดกเก่าแต่อันนี้บายดีบรรจุสุขคน สาวบานไผ่นี่งามบุคคลเนาะมือแรงนี่คื่อว่าหฮสิมวนเต็มที่เลยเนาะด้วยมือใหญ่มือแรงก็จะสิงลบบงมาเตมลำบงมาเดิพี่น้องเดิอไปอยากกินสาวงามบ้านไผ่มาเด้อมือหนนะักแสบๆเป็น่ะจนโดนบริกกินซีมือบ้านเฮาเนาะ บ้านไมยมาดูเเออนางเราบริบาตะบนไทยบนะบ้านเออนเป็นอะไรอยู่ทีนเนาะเตเข้าสู่พี่นี่เพื่อจะให้กินเพีย้ก่อนเนาะลกโซเซีย่อันน้กินไท้เบิดซะ